ไม่ได้ไปเซเว่นนะจ๊ะคำว่าตลาดที่ไม่ใช่เซเว่นนะ
จะไปไหนเราอะไหนบอกมา
จะไปกับยาย
ไปไหนครับ
จะไปตลาดกับยาย
ไปตลาดไปซื้ออะไรบอกก่อน
ไปซื้อของกับยาย
ดูแต่จะไปซื้ออะไรของเราอะคือของคืออะไร ของคือข้าว ของคือขนม
ของคือข้าวของคือขนม
ข้าวหรือขนมเลือกได้อย่างเดียว
ข้าว
เนี่ยกลับมาแล้วถ้าเห็นเป็นขนมนะจะกัดตูดให้นะรู้ไหมนี่เวลาหมามีเหนื่อยต้องทำยังไง เวลาหมามีเหนื่อยต้องทำยังไงคะ อะไรนะ อะไรล่ะกอดมากอดทีนึงแล้วชาร์จพลังหนึ่งอุ้ยชนหนึ่งสองเอาแมสออกก่อนยังไม่ไปหนึ่งสองสามกอด อุ้ย
ใช่อะ
เออไปไปไป
ใช่ใช่ใช่
ไปตลาดต้องใส่แมสหน่อยนะ โอเคโอเคไหนดูสิ สุดยอดเลยค่ะ ไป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  ไปไปไปบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำไมเอาจ้า